มาจ้ะทุกคนต่อยาวๆเห็นไหม คือขวัญมาเอาช้ามากบางอันมันโดนแบบว่า โดนแทะเนี่ยดอกบานเบลอเบล่าเลยทุกคน ดูปาด อันนี้ก็คืองามงามดูทุกคนดูดูมันจะแห้งแล้วเนี่ย เก็บวางเก็บวางก่อน แต่ก็ยังได้อยู่นะทุกคน งามอยู่จ้ะ ป่าเนี่ยสะอ่อน สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ มาจ้ะเดี๋ยวเราไปเข้าป่ากันอีกนะคะ ป่านี้นะคะ เป็นป่าที่ขวัญเก็บประจำเลยนะคะก็ชะล่าใจเนาะนึกว่าเห็ดมันยังไม่โตเนาะแต่พอมานะโอ้โหทุกคนเอ้ยเหลืองพลึบเต็มเลยค่ะ มาจ้ะมาเก็บกันรัวๆเลยจ้า งามงามตรงนี้งามงาม ไอ้นี่งามมากเลยอะ โอ้ย งามทุกคน งามงาม อ่ะเก็บวางเก็บวางก่อนนะ โอ้ยกอนี่สุดยอด งามแท้งามคัก โอ้ เอื้อมเอื้อมเอื้อม โอ้ยงามแท้เนาะ งามงาม
ถอดถุงมือแล้ว แสดงว่านี่แค่น้ำย่อย
จ้าอันนี้แค่น้ำย่อยจากปากทางเข้านะ แต่บางอันก็ไม่ทันทาก
ข้าวเม่าจ้ะ
เปิดก็เจอเปิดก็เจอนะป่าเนี่ย
นี่นะ นี่แอบ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ พอ
มาจ้ะทุกคนมาเช็คกันต่อตรงจุดนี้เนาะ จุดนี้ก็ นี่เห็นไหมตรงนั้นอะ โอ้ยดูถ้าไม่เข้ามาเอามันก็จะแห้งหมดเลยนะทุกคน นี่มันยังขึ้นให้อยู่ตรงนี้ มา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  เปิดดูสินี่เห็นไหม เปิดก็เจอเปิดก็เจอจ้า <laughs> งามงาม งาม นี่ เก็บเลยจ้ะ เก็บเลย ดอกนี้ก็สวย งามงามเนาะ อันนี้ดอกเล็กเราก็เอานะเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ไม่โตละเดี๋ยวมันก็จะแห้งไปละถ้าฝนไม่ลง ต้องใจเย็นๆนะเข้าป่าเนี้ยเพราะว่า คอยเช็คเป็นจุดๆไปแล้วก็ บางทีมันหลุดตาเนาะ เพราะมันอยู่ใต้ ใบไม้แห้งนะทุกคน ต้องคอยเปิดคอยเช็คเนี่ยอันวู้อันนี้ ขาแน่นๆจ้ะ ข้าวป่ามีเพื่อนเป็นนกนะคะ เพลินทั้งวันน่ะ ย้ายจุด